มาค่ะทุกคนวันนี้น้องเงินจะพามาต้มขนมจีนอบแห้งเส้นเล็กเหนียวนุ่มที่น้องเงินขายนะคะ ทุกคนก็มาดูวิธีต้มกันเลย อันนี้หนึ่งห่อก็ห้าสิบกรัมสองห่อร้อยกรัมนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำขนมจีนที่เตรียมไว้ลงไปในหม้อได้เลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ ก็จะได้ปริมาณขนมจีนสองห่อก็ร้อยกรัมก็บอกเลยเส้นอ่าเล็กขาวยาวเหนียวนุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็ไปต้มน้ำปลาร้าให้เดือดแล้วก็ปรุงออกมา ก็เอาปลาร้ามาใส่แล้วก็เอาพริกป่นลงไปเลย บอกเลยปลาร้าไม่เค็มไม่คาวรสชาติอร่อยนะคะ ทุกคน คนไหนสนใจสั่งได้เลยนะ น้องเงินขายขวดละยี่สิบห้าบาทนะคะ ทุกคนนะเนี่ยอันนี้คือได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหบอกเลยค่ะ ทุกคนเห็นสีสันแล้วก็หิวตามเลย ได้กินแล้วติดใจแน่นอนคนไหนอยากได้สั่งเลยนะ น้องเงินขาย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับน้องเงินอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเพิ่มเติมก็มากินขนมจีนอบแห้งน้องเงินนะคะ ทุกคนอันนี้ห้าสิบกรัมนะคะ ทุกคนมาดูเส้นนะเหนียวนุ่มแค่ไหนกินไม่มีวันเบื่อนะคะ ทุกคนอ่ะ สวบเข้าไป คนไหนชวนสั่งได้เลย หนึ่งห่อห้าสิบกรัมน้องเงินขายห่อละสิบห้าบาท สั่งสิบห่อค่าส่งสามสิบบาทนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าคนไหนอยากได้ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเงินทักไปหานะคะ ทุกคน ฝากอุดหนุนน้องเงินด้วยนะคะส่วนน้ำปลาร้าก็ บอกเลยค่ะทุกคนอร่อย ไม่เค็มไม่คาว แซ่บนัวนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย